เดอะค็อปสายธรรมะอย่างท่านได้จะมองถอดรหัสเจอร์เกนคล็อปในรูปแบบตามคำสอนของพระพุทธศาสนา
นะฮะ
ท่านมองว่าเจอร์เกนคล็อปเป็นคนแบบไหนครับ
เจอร์เกนคล็อปมีลักษณะของผู้นำธรรมะที่ครบเลยนะ ผู้นำไม่นั่งอยู่บนหัวคนนั่งอยู่ในใจคน
อืม
กอดลูกทีมทุกคน นะอยู่ได้ใจทุกคน ยอมสละชีวิตเพื่อเขาในการเล่น
ครับ
ผู้นำนั่งไม่นั่งอยู่บนหัวคนนั่งในใจคนผู้บริหารไม่แบกภาระไว้ทุกเรื่อง
ครับ
เขาแบ่งให้คนนั้นแบ่งให้คนนี้รับฟังคนนั้นคนนี้ ทีมที่ มีข้อมูลแล้วทีมอื่นไม่เอาเฮ้ยคล็อปชอบนะ
อืม
เนี่ยเขามีตรงนี้ด้วยเพื่อนร่วมงานเป็นกัลยาณมิตรต่อกันที่ว่าช่วงโควิดก็ หากันโทรหากันแซวคนนั้นแซวคนนี้อวยพรวันเกิด ตบไม้ตบมือให้เจอราร์ดซึ่งอาตมาก็เอ๊ะมองหาเจอราร์ดเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าอัดวิดีโอให้เจอราร์ดเนี่ยทำไม ละเอียดอ่อนในเรื่องอารมณ์นี้
เก็บ detail
มี ใช่ฮะเมตตากรุณามุทิตามีอุเบกขาเขามีพรหมวิหารธรรมครบอุเบกขาวางเฉยในบางเรื่องยังไม่รีบออกมาว่าออกมาอะไรต่างๆการสัมภาษณ์แต่ละครั้งมีความเป็นผู้นำมีความฉลาดฉะนั้นเขามีถ้าจะย้อนไปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทศพิธราชธรรมเขามีหมดเลยนะเขามีทานคือการให้ให้กำลังใจให้การช่วยเหลือเขามีมัทวะความอ่อนน้อมถ่อมตน เวลาเขาสัมภาษณ์เขาก็จะไม่ได้ชูที่เขาชูที่ทีมที่ลูกทีมโอ้ผมไม่รู้ว่าเขาทำได้กันยังไงนะฮะสุดยอดเลยผมไม่รู้จะขออะไรจากพวกเขาได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยการพูดแต่ละครั้งมันมีธรรมะอยู่ในนั้น ทุกข้อฮะมีสติสัมปชัญญะตอบอะไรต่างๆมี มีความยับยั้งชั่งใจมีคำพูดที่ดีออกไปแล้วมันก็ไม่ กระทบใครอะไรเงี้ยแล้วสำคัญการรักษาคำพูดสัจจะอาตมาว่าสัจจะความจริงใจ มันชัดเจน บอกใครอะไรยังไงไว้จะยังไงเขาเขาทำตามนั้นได้ น่าจะทั้งหมดนะฮะก็เลยมีธรรมะที่ ทุกอนูที่เขาทำงานอาตมาว่า
ผมไม่อยากผมไม่เคยมองอะไรมุมนี้เลยสักนิดเดียว
ทำไมไม่มอง
ผมว่ามันเป็นมุมมองมุมใหม่ที่แฟนๆฟุตบอลหลายคน ไม่เคยมองนะที่ว่าเจอร์เกนคล็อปเป็นคนมีไออุเบกคงอุเบกขาอะไรแบบนี้มันอะไรที่สุดยอดมากเลยครับผม
ไม่แปลกใจที่โยมเบลไม่ไม่มองเพราะแมนเชสเตอร์ไม่น่าจะมีเรื่องนี้นะฮะ